สวัสดีครับ MooLongg นะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งในเกม fabledom อี พี ที่ สี่ แล้วนะครับ ในช่วงนี้ของผมก็คือผมอาจจะลงเกมนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าผมกำลังเรียกได้ว่าผมติดกันแล้วกัน ถ้าเป็นไลฟ์ก็อาจจะไปเล่น Minecraft หรือว่าเกมอื่นๆนะครับ แต่ถ้าเป็นคลิปเนี่ยอาจจะเป็นเกมนี้เกมเลยว่าเกมนี้ไปยาวๆเลยครับ ใน อี พี ก่อนนะครับผมได้สร้างเวทีแห่งการทดลองไว้นะครับ แล้วก็มันก็สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มันมีให้เสกโครงกระดูกขึ้นมาแล้วครับ แล้วก็ให้ฮีโร่กับกองทหารของเราเนี่ยไปสู้ครับ เพื่ออัพเลเวลให้ตัวฮีโร่ของเรานะครับ ในกรณีที่เราไม่ได้จีบเจ้าหญิงแห่งนักรบหรือเจ้าชายแห่งนักรบนะครับ เผื่อใครเล่นอยากจีบเจ้าชายเจ้าหญิงเมืองอื่นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บเลเวลให้ฮีโร่ของเราอีกจุดหนึ่งครับ และใน อี พี นี้นะครับผมจะทำการจัดโซนเมืองใหม่นะครับ โดยการจะเอาชาวบ้านชาวนาหรือว่าพวก ไร่พวกฟาร์มออกมาข้างนอกครับ ตรงกลางเมืองผมจะเป็นโซนคอนโดมิเนียมนะครับ โซนสามัญชนนะครับผม และพื้นที่แรกที่ผมเลือกซื้อก็คือทางซ้ายมือสุดครับ เพราะว่ามันมีผาหินขนาดใหญ่ครับ เราสามารถสร้างเมืองหินตรงนั้นได้ และที่สำคัญครับ มันมีหมูครับหนึ่งฝูงครับ ดังนั้นเราสามารถสร้างคอกหมูได้หนึ่งคอกต่อหมูหนึ่งฝูงนะครับ ถ้าเราอยากได้หมู คอกหมูเพิ่มมันคือเราต้องหาหมูในแผนที่เพิ่มหรือว่าเราสามารถจ่ายเงินซื้อได้ ถ้ามันมี quest เด้งขึ้นมานะครับ และในขณะที่ผมกำลังจัด พื้นที่จะสร้างฟาร์มเพิ่มนะ แต่ว่าพื้นที่มันไม่พอครับ มันก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมา ซึ่ง เงินผมกำลังอู้ฟู่เลยผมกำลังเออผมกำลังสร้างนั้นสร้างนี้ได้ครับ มันก็มีแบบนี้ครับ มีมังกรมาบุกครับ ผมแบบเฮ้ย แล้วกูจะสู้ยังไงวะ ปืนเราก็ไม่มีอะไรเราก็ไม่มีครับ มังกรมาบุกเมืองครับ ซึ่งมันมีสองทางเลือกให้เราก็คือหนึ่งผมต้องจู่โจมมันครับ ซึ่งผมจู่โจมไม่ได้เพราะผมไม่มีบาลิสต้าสักอย่าง น่าจะเป็นปืนใหญ่ครับสองก็คือจ่ายเงินเป็นสามร้อยครับ เพื่อให้มันหนีจากเราครับ ผมก็ไม่มีทางเลือก ผมไม่รู้ว่าถ้าไม่จ่ายมันจะมีผลผลกระทบอะไรต่อเมืองหรือเปล่า ผมกลัวที่เมืองที่จะเสียหาย ยังไงก็มีเงินอยู่แล้ว ผมเลยอ่ะผมจ่ายก็ได้สามร้อยเอาไปไอ้หนูไปบินไปที่อื่นไป หลังจากเคลียร์ธุระกับพี่มังกรแล้วผมก็เริ่มมาเคลียร์ธุระกับชาวเมืองครับ ชาวเมืองบางคนนะครับอ่าบ้านอยู่ไกลที่ทำงานเกินไปครับ ผมก็เลยเริ่มที่จะ สลับชาวเมืองที่อยู่ใกล้มาทำงานตรงนี้ แต่ว่าก็ใช้เวลาอยู่พอสักพักนะครับ เพราะว่ากว่าจะสลับเสร็จคนนู้นอยู่บ้านแถวนี้ต้องมาทำตรงนี้จนสุดท้ายผมอาจจะต้องมาสร้างบ้านซ้ายมือเพิ่มนะครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็นการย้ายจากข้างในมาข้างนอกมากกว่า แล้วผมก็ได้สร้างคลังสินค้าเพิ่มนะครับ เพราะว่ามันเต็มนะครับ มันต้องมีคลังสินค้าที่อยู่ใกล้ๆครับ แล้วก็สร้างยุ้งฉางครับ เพราะตอนนี้ไม่มีที่เก็บผักกับเก็บข้าวแล้วครับ หลังจากนั้นผมก็มานั่งจัดการคนนะครับ ผมอยากให้คนที่มาทำงานในจุดนั้นนะเป็นจุดที่ใกล้บ้านเขานะครับ ไม่อยากให้มันขึ้นสีแดงหรือสีเหลือง มันดูแล้วมันเคืองตา ผมก็พยายามจะแก้นะ ไม่รู้จะแก้ยังไงว่าเมืองบ้านเมืองมันก็อยู่ไกลอ่ะ บ้านบ้านมันอยู่ไกลแล้ว ไอ้จุดที่เป็นเหมืองเป็นเป็นฟาร์มเป็นอะไรเงี้ยมันอยู่ไกลเกินไป ผมก็เลยคิดว่าหรือว่าผมจะสร้างบ้านแถวนี้ดีวะ แต่พอผมจะมาสร้างจริงผมก็มีพื้นที่นิดเดียวครับที่จะยัดบ้านเข้าไปให้มันแบบ สร้างได้ครับ ก็พยายามหาบนหาล่างหาซ้ายหาขวามันก็ไม่ได้สักทีครับ แต่ในขณะที่ผมกำลังหาอะไรอยู่นั้นมันก็มีนี่ครับคำสาปของแม่มดชั่วร้ายเข้ามาครับ ผมต้องเลือกระหว่างให้ชาวเมืองหิวเพิ่มขึ้นสองเท่าครับ แต่ตอนนี้ผมมีผักแปดร้อยผมคิดว่า อืมผมจะจ่ายไปดีกว่า ผมจ่ายค่าความสูงส่งไปห้าเพื่อให้ชาวเมืองแบบมีกินมีใช้ต่อครับ ผมคิดว่าแปดร้อยแป๊บเดียวก็หมด และเพื่อไม่ให้สูญเปล่าผมก็สร้างกระท่อมคนตัดไม้เพิ่มมาอีกที่หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับพอเข้าหน้าหนาวผมก็เลยลองเอาชาวนาออกจากฟาร์มนะครับ เพื่อที่จะดูว่าฟาร์มเนี่ยมันย้ายได้หรือเปล่าครับ ปรากฏว่าฟาร์มมันย้ายไม่ได้ครับ มันต้องทุบทิ้งอย่างเดียวเลย ผมก็ต้องคิดว่างั้นรอฤดูหนาวถัดไปดีกว่า ผมจะทำการซื้อพื้นที่เพิ่มแล้วก็เอาฟาร์มเนี่ยไปไว้นอกเมืองนะครับ แล้วไอโซนตรงฟาร์มตรงนี้ผมจะสร้างเป็นคอนโดมิเนียมแทนนะครับ โดยผมจะซื้อพื้นที่ตรงนี้ครับให้เป็นฟาร์มทั้งหมดเลยครับ เป็นฟาร์มผักและฟาร์มข้าวนะครับ และแล้วก็มีเสียงที่คุ้นเคยดังขึ้นมาครับ เขากลับมาอีกครั้งครับ
Guy must save a fortune on lace.
เอริกยักษ์ตาเดียวครับ รอบนี้
How can you tell if
ผมจะเป็นเพื่อนกับเขาได้ไหม มาติดตามกันต่อเลยครับ หลังจากนั้นนะครับก็มีชาวเมืองเข้ามาเพิ่มอีกสองคน แล้วหลังจากผมกดรับเราก็กลายเป็นเมืองใหญ่ทันทีครับ แล้วก็มีสถานทูตนะครับ มีธนาคาร มีสมาคมแรงงาน มีกำแพงไม้ แล้วก็มีเมืองลึกลับขึ้นมาครับ เป็นที่ใหม่ที่เราต้องสร้าง แต่ว่าผมคิดว่าจะขอพัฒนาเมืองก่อนแล้วค่อยๆสร้างไปทีละอย่างดีกว่าครับ และสิ่งแรกที่ผมตัดสินใจสร้างนั่นก็คือสถานทูตครับ เพื่อที่จะเอาไปทำ quest กับเมืองต่างๆครับ ถ้าเรามีสถานทูตแล้วเราจะสามารถทำ quest ของเมืองต่างๆ เมืองต่างๆจะทำการขอมาแล้วก็ให้เราส่งคนไปช่วยนะครับ เมื่อสถานทูตสร้างเสร็จนะ
Finally, time to meet some other rulers.
ครับเขาจะให้ คนทำงานสี่ คนซึ่ง เป็นสามัญชนครับ
But you, of course, are
ซึ่งเป็นแค่อาชีพสามัญชนนั้นถึงจะทำงานนี้ได้นะครับ
fable.
และต้องใช้ถึงสี่คนครับ หากไม่ครบสี่คนมันจะไม่สามารถทำงานได้นะครับ หลังจากเราได้คนสี่คนครบแล้วนะครับ เราจึงจึงจะสามารถรับ quest จากเมืองต่างๆได้ครับ quest แต่ละเมืองครับจะมีข้อแม้หรือว่าต้องมีคนแค่นี้ต้องมีทหารแค่นี้อย่างเช่นของเจ้าหญิงวินิเฟรดนะครับต้องมีฮีโร่ระดับสามนักธนูแปดนักดาบแปดผมไม่มีนะครับผมก็เลยต้องไปหาของเจ้าหญิงแอกเนตหรือว่าของเมืองอื่นต่างๆนะครับซึ่งเจ้าหญิงแอกเนตเนี่ยใช้คนหรือว่าใช้ชาวนาแค่สองคนครับความสำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงมุมซ้ายบนมันจะมีบอกนะครับว่ามีความเสี่ยงแค่ไหนนะครับถ้าสมมติว่าความอันตรายมันสูงนะครับถ้าเราส่งคนไปนะครับถ้า quest สำเร็จอาจจะมีชาวเมืองหรือว่าชาวบ้านที่เราส่งไปนะครับตุยก็ได้ครับเราจะไม่ได้ชาวเมืองกลับมาครับแล้วก็รางวัลมันมันเยอะมากเลยครับในแต่ละครั้งที่ส่งไปเงินห้าร้อยเหล็กสี่สิบเหล็กหนึ่งร้อยอะไรเงี้ยมันคุ้มที่จะส่งไปครับแล้วก็อันไหนเสี่ยงก็ลองพิจารณาดูครับว่าเราจะส่งชาวเมืองไปหรือเปล่า หลังจากที่รอให้ชาวเมืองไปทำ quest นะครับมันก็มี quest หนึ่งเด้งขึ้นมาครับเป็น quest ให้ฝึกธนูหนึ่งคนดาบหนึ่งคนและได้รับความสูงส่งห้าซึ่งถ้าผมทำตรงนี้สำเร็จผมจะสามารถเป็นเพื่อนกับอีริกยักษ์ตาเดียวได้ครับ ซึ่งเหลือเวลาอีกยี่สิบห้าวันผมก็ต้องหาชาวบ้านที่ว่างงานนะครับเพื่อมาฝึกธนูกับดาบให้ได้อย่างละหนึ่งคนครับคนแรกได้ไม่ยากครับเพราะว่ามันเคลียร์ง่ายครับก็เลยได้ชาวบ้านคนแรกที่มาฝึกธนูครับแต่คนที่สองมาติดตรงที่ว่าไอ้ดาบกับโล่ผมอะไอ้ข้างบนเห็นไหมครับดาบกับโล่อะสามนะครับซึ่งมันฝึกหนึ่งคนมันใช้ห้านะครับผมยังมาลุ้นว่าเขาจะทำทันหรือเปล่าครับในเวลา ยี่สิบห้าวันไอ้ดาบกับโล่มันทำทันอยู่แล้วครับแต่ว่าฝึกเนี่ยมันใช้เวลากี่วันผมอยากรู้แค่นั้นเอง หลังจากที่เราส่งชาวเมืองไปครับ quest แรกก็สำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็ได้ชาวเมืองกลับมาผู้รอดชีวิตสองคนนะครับ แล้วก็ได้ถ่านถึงเก้าสิบถ่าน ถือว่าคุ้มแต่ว่าเราได้ความสัมพันธ์เชิงลบกับเจ้าหญิงที่เราไปทำงานให้นะครับผม และก็มี quest ที่สองตามมาติดๆกันครับ เพราะว่าเราส่งไปพร้อมกันห้างาน แต่ว่าระยะเวลาการทำงานมันต่างกันครับ ชาวเมืองก็รอดกลับมาสองคน แล้วก็ได้หินมาสี่สิบสี่หินครับ ถือว่าคุ้มนะครับที่ส่งไปแป๊บเดียวเอง และด้วยความที่ผมขาดอีกแค่สอง quest นะครับ ผมก็เลยต้องไปทำงานให้คุณเซอร์เพนนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเจ้าชายหรือเจ้าหญิง อาจจะเป็นเจ้าชายนะผมว่า เป็นคุณเซอร์เพนนะครับ ให้ส่งนักดาบสองกับนักธนูสองไป แต่ความเสี่ยงปานกลางผมคิดว่าอาจจะมีการสูญเสียเกิดขึ้นแน่นอนเลย และตอนนี้ผมต้องมาลุ้นครับว่าคุณลุงเนี่ยจะฝึกดาบทันไหม เหลืออีกเวลาอีกประมาณสัปดาห์หนึ่ง ผมก็ได้เร่งความเร็วเลยครับ มาดูว่าเขาจะทันหรือเปล่า และแล้วครับคุณป้าก็ฝึกเป็นนักธนูเสร็จหนึ่งครับ เหลือแต่คุณลุงครับตอนนี้ เหลือเวลาอีกประมาณห้าวันครับ ผมคิดว่าน่าจะทันนะ เพราะว่าเขาก็ฝึกเร็วอยู่นะ หลังจากคุณลุงฝึกเสร็จครับ ผมก็ได้ความสูงส่งมาห้า แล้วตอนนี้มีความสูงส่งสิบ และแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะได้เป็นเพื่อนกับคุณยักษ์ตาเดียว และหายครับ เรียบร้อยครับ ไม่ทันอีกแล้วครับรอบนี้ <laughs> เข้ามาสามรอบแล้ว ผมไม่ได้เป็นเพื่อนเขาสักทีผมเลยเฮ้ยอะไรวะ จังหวะมันไม่ดีมากเลยครับ ตอนที่เข้ามาเนี่ย ไอ้ความสูงส่งผมเนี่ยก็หมดพอดี หรือว่าขาดห้าก็พอดี หรือไอ้ตอนมีอ่ะก็ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะใช้กับเขาดีไหม สุดท้ายแล้วผมไม่ทันอีกแล้วครับ รอบนี้ผมต้องไปเจอกันใหม่ในปีหน้าครับ เขาคงจะมาอีกแหละ ผมคิดว่า ต่อมาก็มี quest ที่มีความสูญเสียเกิดขึ้นนะครับ คือผมสูญเสียสามัญชนไปถึงสองคนครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แย่มากเลย เพราะว่าสามัญชนเนี่ยปกติก็ เอ่อ หายากเลยนะครับ เพราะว่าคอนโดมิเนียมมันแพง แต่ผมคิดว่าเดี๋ยวคนอื่นก็มาแทนแหละ แต่ก็ขอบคุณที่เขาทำงานให้ผมนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยได้ตัดสินใจที่ว่าจะซื้อพื้นที่ทางซ้ายมือเพิ่มครับ เพราะว่าผมจะย้ายฟาร์มมาไว้ตรงนี้แทนนะครับ แล้วก็มีเสียงเสียงหนึ่งเกิดขึ้นครับ นั่นแหละครับ เขากลับมาอีกครั้ง เอริกยังแต่เดียวรอบนี้ไม่พลาดครับ ผมมีความส่งถึงสิบห้านะครับ ซึ่งผมทำ quest ก่อนหน้านี้เสร็จแล้วแล้วผมก็เลยอ่ามาเช้าไอผมสั่งฮีโร่รีบมาเคลียร์เลย แกมาสี่รอบแล้วรอบนี้ต้องเป็นเพื่อนกันแล้วแหละเรียบร้อยครับ ความสุขของชาวเมืองเพิ่มขึ้นอีกห้านะครับ ซึ่งเป็นความสุขที่ถาวรนะ เพราะว่าเอริกแค่เดินรอบๆเมืองแค่เดินเล่นไปเรื่อยครับ เราก็จะพยายามไม่ต่อสู้กับใครนะครับ ที่ใครที่เป็นเพื่อนได้ผมจะเป็นเพื่อนให้หมดเลยนะครับ และแล้วก็ถึงเวลาที่เราต้องซื้อพื้นที่ตรงนี้เพิ่มครับ เพราะว่าผมจะย้ายไร่ครับ พวกฟาร์มข้าวฟาร์มผักทุกอย่างมาไว้ตรงนี้แทน แล้วก็ตรงฟาร์มไผ่ฟาร์มไผ่ <laughs> ฟาร์มไผ่อะไรเดี๋ยวก็โดนจับ ฟาร์มตรงเก่าแล้วผมจะทำให้เป็นคอนโดมิเนียมนะครับ และ quest ต่อมาครับผมก็เสียสามัญชนไปอีกสองคนหรือว่ากี่คนไม่รู้จำไม่ได้สี่คนหรือเปล่าสองคนหรือหนึ่งคนจำไม่ได้ครับแต่ว่าเสียไปอีกแล้วครับแต่ชาวนาคือแข็งแกร่งมากครับกลับมารอดไปสี่กับสี่ไปสองกับสองตลอดเลยครับ และแล้วก็เข้าหน้าหนาวอีกครั้งนะครับหน้าหนาวนี้ผมอย่างที่ตั้งใจไว้ครับคือผมจะหยุดเวลาไว้แล้วก็ผมจะย้ายฟาร์มข้างในออกมาไว้ข้างนอกให้หมดเลยครับแล้วก็จะสร้างเป็นบ้านชาวบ้านอยู่แถวๆนี้ครับตรงกันตรงกลางเมืองผมจะสร้างให้เป็นแบบคอนโดมิเนียมแทนนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกครับว่า พวกฟาร์มเนี่ยเราจะไม่สามารถย้ายได้นะครับเราต้องสร้างใหม่แล้วก็ลบที่เก่าออกไปเท่านั้นนะครับซึ่งมันก็ ไอ้ฟาร์มข้าวเนี่ยมันใช้เงินแค่ประมาณหนึ่งร้อยห้าเหรียญทองครับแต่ว่าฟาร์มผักน่าจะประมาณสามร้อยหรือสี่ร้อยจำไม่ได้มันจะใช้เงินเยอะหน่อยแต่ว่าผมก็จำเป็นต้องย้ายมาเพื่อจะจัดระเบียบเมืองในอนาคตนะครับว่าเมืองจะเป็นยังไงเพราะตอนนี้ผมอยากได้บ้านที่อยู่ฝั่งซ้ายเพื่อให้ชาวนาเนี่ยมาทำงานของเขาใกล้ๆบ้านเขาจะได้มีความสุข และผมก็ได้ย้ายทุกอย่างมาไว้รวมกันครับไม่ว่าจะเป็นยุ้งฉางหรือว่ากังหันลมปั่นแป้งนะครับชาวเมืองจะได้ไม่ต้องเดินไกลนะครับและปัญหาต่อมาที่ผมเจอก็คือชาวนาที่มาทำงานในตรงเนี้ยเขาไม่ได้อยู่ใกล้นะครับเขาอยู่ปานกลางปานกลางก็ยังถือว่าไกลครับเดินทางกลับบ้านได้ไกลมากเลยครับ ต่อมาผมก็ได้ย้ายยา <laughs> ย้ายยามเลยว่าย้ายฟาร์มผักมาไว้ตรงนี้เหมือนกันครับแต่ว่าสร้างได้แค่สองฟาร์มครับอีกฟาร์มหนึ่งคงต้องรอให้ซื้อพื้นที่ทางซ้ายได้ก่อนเพราะว่าถ้าสร้างด้านล่างเนี่ยมันจะชาวเมืองจะเดินยากครับมันจะไม่สวยครับเอาแค่นั้นแหละมันจะไม่สวยผมก็เลยรอให้ซื้อพื้นที่ข้างๆก่อนเลยสร้างแค่สองฟาร์มก่อนครับ ผมก็เริ่มที่จะย้ายบ้านจากข้างในนะครับข้างในสุดเลยออกมาไว้ทางซ้ายมือให้เป็นบ้านของชาวนาครับแต่ว่ามันติดตรงที่ว่ามันสร้างไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นสีแดงหมดเลยมันส่งผลเสียแต่ทุยต่อแต่นะต่อชาวเมืองนะครับมันเป็นสีแดงผมต้องย้ายเล้าหมูเนี่ยไปไว้ข้างๆเมืองหินเลยแล้วก็ให้พื้นที่ตรงข้างๆยุ้งฉางสามารถสร้างบ้านได้นิดหน่อยครับผมก็เลยเริ่มย้ายย้ายอีกแล้ว <laughs> เริ่มย้ายโอ้ยกูพูดหลงอะไรนักหนาทั้งคลิปเลยเนี่ย ผมเคยบอกไว้บ้าใบบ้าเอาอีกแล้วกูทำไมพูดผิดวะเอาใหม่หนึ่งเทคสองสามสอง ผมเคยบอกไว้ว่านะครับว่าไอ้พวกบ้านชาวบ้านเนี่ยมันไม่สามารถย้ายได้นะครับเขาจะต้องทุบทิ้งอย่างเดียวซึ่งเราต้องสร้างบ้านที่ไม่มีคนอยู่ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปทุบหลังที่มีคนอยู่เขาจะย้ายมาเองโดยอัตโนมัติครับ แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะได้สร้างคอนโดมิเนียมกันสักทีครับหลังจากผมเคลียร์พื้นที่ฟาร์มออกให้หมดนะครับแต่ว่าก็ยังเหลือคลังสินค้าที่ไม่สามารถย้ายออกได้เพราะว่าถ้าเรากดลบทิ้งเนี่ยของที่อยู่ข้างในมันจะหายไปหมดผมก็เลยตัดสินใจว่าผมจะรีบใช้หินที่อยู่ข้างในให้หมดหินบล็อกไม่ว่าจะเป็นหินบล็อกหรือว่าหินปกตินะครับเพื่อเอามาสร้างคอนโดมิเนียมสร้างคาเฟ่สร้างธนาคารนะครับผมจะใช้ของที่อยู่ในคลังนี้ให้หมดแล้วค่อยลบทิ้งอีกทีหนึ่งครับ ท้ายที่สุดครับผมก็ต้องมาสร้างฟาร์มตรงนี้ก่อนเพราะว่าเราเหลือผักแค่สิบครับดูข้างบนครับเหลือผักแค่สิบแล้วครับชาวเมืองผมเยอะเกินไปที่จะสร้างฟาร์มผักแค่สองที่ก็เลยต้องสร้างเพิ่มอีกที่หนึ่งเลยก็เลยต้องยอมสร้างตรงนี้ไปก่อนเดี๋ยวค่อยย้ายที่หลังนะครับ และแล้วก็มีแจ้งเตือนเด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมาแบบทันเวลาพอดีครับตอนนี้ผมมีเอ่อดาบและโล่เนี่ยอยู่ยี่สิบครับมีปลาให้แลกสองร้อยเจ็ดสิบสองตัวผมก็เลยตัดสินใจแลกเลยเพราะตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำสงครามอะไรกับใครแล้วก็ยังไม่ได้ชุบชีวิตตัวอะไรนะครับและคิดว่ายังไม่ได้สร้างทหารเพิ่มเพราะว่าทรัพยากรมันยังน้อยเกินไปผมรอเงินสักพันสองพันก่อนดีกว่าค่อยทำกองทัพนะครับก็เลยทำการแลกปลามาสองร้อยตัวครับ และมันก็มี quest ใหม่ของเจ้าหญิงวินิเฟรดขึ้นมานะครับเป็น quest ที่ทำง่ายกว่า quest ข้างบนนะครับซึ่งไม่มีความเสี่ยงด้วยครับแค่ส่งพลธนูสี่พลดาบสี่แล้วก็ทหารเลเวลสองไปนะครับซึ่งผมก็ได้ส่งไปแล้วครับแต่อาจจะส่งผลเชิงลบแต่ว่าเราผ่าน quest และได้เงินห้าร้อยเหรียญครับ อ่ามุมซ้ายล่างเราก็เริ่มจะมีรูปมีร่างของบ้านชาวนาครับมีที่เก็บของผมสร้างใหม่อีกที่นึงก็ยังเต็มเต็มอยู่ดีครับเพราะว่าหินมันเยอะมากครับแล้วเราก็ได้เปิดอ่า เมืองใหม่ครับอ่าจิโอวานิสครับเป็นเจ้าชายนะครับซึ่งต้องให้ห้าสิบเหรียญทองเพื่อสานสัมพันธไมตรีซึ่ง มันก็โอ้โห ผม เออเอาไงดีวะ ห้าสิบเหรียญทองเลยเว้ยอ่ะจ่ายก็ได้อ่ะเราจะได้ค้าขายซึ่งกันและกัน แล้วก็มาไล่ครับสร้างบ้านได้ตรงไหนผมก็สร้างก่อนมุมซ้ายนี้ผมจะให้เป็นแหล่งรวมของบ้านชาวนาแล้วก็บ้านคนทำเหมืองหินแถวๆนี้ครับพวกเลี้ยงหมูอะไรผมจะให้เขาอยู่ทางซ้ายมือได้ อยู่ใกล้บ้านไม่ต้องเดินไกลนะครับ สิ่งก่อสร้างต่อมาเป็นธนาคารนะครับผมไม่รู้ว่ามันทำประโยชน์อะไรได้แต่ว่าเขาบอกว่ามันจะปรับภาษีให้เราได้ครับก็เลย สร้างก่อนเพราะว่าผมอยากใช้หินที่คลังสินค้าให้หมดด้วยเหมือนกันครับก็เลยต้องรีบสร้างอะไรที่มันใช้หินใช้ปูนอะไรเงี้ย ปูนมาจากไหนวะหินก้อนเนี่ยใช้หินก้อนใช้เหล็กเลยผมอยากให้มันหมดหมดไปเร็วครับจะได้ลบคลังสินค้าออกแล้วก็สร้างพวกอ่า คอนโดต่อนะครับคอนโดมิเนียมต่อผมก็พยายามจะพยายามทำตรงเนี้ยเพราะว่าคอนโดมิเนียมมันก็ย้ายไม่ได้เหมือนกันครับมันสร้างทีมันแพงก็เลยต้องวางแผนในการสร้างนานหน่อย ผมก็ลองวางแผนอาคารแล้วก็กดลบวางแผนอาคารแล้วกดลบกดไปกดมาไม่รู้จะสร้างไงสุดท้ายก็เลยอ่ะได้แบบนี้แหละคือมันจะได้พื้นที่ทางซ้ายเพิ่มครับผมก็ว่าตรงนี้ให้มันเป็นมีน้ำพุด้วยอาจจะคิดว่ามีน้ำพุหรือว่าให้มีทางโค้งลงมาข้างล่างจนกว่าเราจะซื้อพื้นที่ทางซ้ายมือเสร็จเนี่ยผมจะค่อยย้ายฟาร์มผักตรงที่เราเพิ่งสร้างใหม่ออกไปครับ และแล้วธนาคารก็สร้างเสร็จครับ พอเอาคนไปทำงานให้ครบเนี่ยแล้วเนี่ยภาษีโดนหักไปแค่ห้าบาทเองครับ ซึ่งมันก็คุ้มนะ ผมว่ามันน่าจะปรับเปลี่ยนการจ่ายภาษีของประชาชนนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันใช้งานยังไง แต่ก็เขาบอกว่ามันอาจจะปรับภาษีให้เราดีขึ้นครับ ก็เลยอ่ะลองให้เขาทำงานก่อน มันก็หักแค่ห้าบาทเอง ก็สบายๆ ตอนผมจะตัดคลิปนี้ผมคิดว่ามันจะยาวกว่านี้นะครับ แต่ว่าผมเล่นไปสามชั่วโมงกว่านะ แต่พอตัดไปตัดมาเหลือสิบกว่านาทีผมก็เลยเฮ้ยอะไรวะ ตัดไปตัดมาเหลืออยู่สิบกว่านาที ผมเลยเอ้ย ไอ้จริงๆเกมเนี้ยมันกินเวลาชีวิตเรามากเลย ช่วงที่ว่าเรารอให้มันแบบทำฟาร์มรอให้มันแบบหาเงินให้เรารอจนกว่าทรัพยากรมันจะครบอ่ะ ผมก็เลยแบบตัดส่วนนั้นออกไปเยอะมากเลย เพื่อให้มันเร็วขึ้นนะ ถ้าสมมติว่าผมผมเล่นไปแล้วผมตัดไปอ่ะ มันจะไม่ถึงนี่เลยนะ มันจะอาจจะถึงแค่ประมาณ อ่าเลเวลสองเลเวลสามอะไรประมาณนี้ประมาณปีที่ที่สี่ที่ห้าเองนะตอนเนี้ย แต่ว่าเล่นแบบนี้คือเร็วมากแล้วก็ผมว่ามันก็ดีต่อคนดูนะเพื่อเอาไปเล่นแล้วก็จะได้ไม่ต้องรอนาน แล้วผมก็ได้กลายเป็นเมืองเล็กๆครับ ซึ่งรับคนเข้ามา มันก็มีตลาดนะ มีตลาดมี เอ่อ มีอะไรอะโรงละคร แล้วก็มีที่ทำปริซึมจากของเหลวสีชมพูนะครับ ซึ่งอยู่ด้านล่างครับ มีฟาร์มองุ่นแล้วก็โรงงานน้ำผลไม้ครับ เอาว่ะ และสุดท้ายครับ หากใครชอบเกมแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อชมคลิปต่อไปในวันหน้านะครับ และวันนี้ผมMooLonggลาไปก่อน สวัสดีครับผม